เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ใน Roblox Map XDAX Piece กันอีกแล้วนะครับผม ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนคุณผู้ชมทำดาบใหม่ในอัปเดตใหม่นะครับ ซึ่งถูกเพิ่มเข้ามานะครับทั้งหมด สอง ดาบนะครับผม ซึ่งดาบแรกนะครับที่ผมจะสอนหาก็คือนี่แหละครับผมกีตาร์นะครับ เป็นดาบที่โกงที่สุดในตอนนี้แล้วนะ นี่แหละครับ skill มันนะ อืม เป็นการเล่นเพลงแล้วเป็นคลื่นเสียงดนตรีนะ ผมบอกเลยว่า skill cooldown เร็วมาก เราเรียกว่าสแปมได้เลยนะแบบนี้ คือแบบถ้าเราไม่เลิกกดอะมันก็ไม่เลิก มันก็ไม่เลิกปล่อย skill อะ เออ แล้วบอกเลยว่า skill นี้นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าโกงที่สุด ไม่ใช่ว่าดาบอีเวนต์โกงที่สุดหรอ ผมบอกเลยนะครับว่าที่ผมบอกว่าดาบนี้โกงที่สุดนะ มันเป็นเพราะว่าดูครับ มันโดน damage ต่อเนื่องเลยนะครับ ทีละหกหมื่น หกหมื่น นะ เป็นล้านน่ะ ถ้าปล่อยไว้นานๆนี่เป็นล้าน damage อะ ผมบอกเลย อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำดาบอันแรกกันก่อนเลยนะครับผม โอเคครับผม สำหรับวิธีการทำกีตาร์นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมไปที่เกาะใหม่ได้เลยนะครับผม เกาะใหม่ก็จะอยู่ใกล้ๆกับเกาะเสกดาบ อ่า เกาะเสกบอส อ่า ไม่ใช่เกาะเสกดาบนะ เกาะเสกบอส เกาะเสกบอสอะตอมนะ นี่อยู่ตรงนี้เลย ก็จะเป็นเกาะที่เรียกว่าเป็นเกาะโจรแล้วกัน เกาะกองโจรนะ เพราะว่ามัน มันมีโจรนะข้างล่าง คุณผู้ชมดู มอนของเกาะนี้ก็จะเป็นโจรแบบนี้นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็พอคุณผู้ชมมาถึงแล้วนะครับ ก็ด้านบนก็จะมี เอ็น พี ซี ที่จะทำกีตาร์อยู่นะ ซึ่งบอกเลยว่าต้องไปฟาร์ม gem มาเลยนะ หนึ่งแสน gem ก็ฟาร์มไม่ยากหรอก gem แบบนี้ ไม่เป็นไร แต่ว่าก็ใช้ gem เยอะมากเหมือนกัน แล้วก็ของที่ต้องใช้ครับ หนึ่งกีตาร์ หกสตรอเบอรี่ ดาบเนี่ยบอกเลย มีทำเป็นชั่วโมงอ่ะ ผมบอกเลย หกสตรอเบอรี่นะครับผม หนึ่ง ออฟอะตอม แล้วก็ สอง ป้ายหยุด แล้วก็ หนึ่ง money bag นะครับผม money bag หาจากเกาะนี้เลยครับ money bag ก็มาตีเลยนะ โอกาส ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะ drop นะ money bag นะครับ ตีเจ้าพวกนี้ไปเลย ผมเอาหน้าตามาให้ดู หน้าตาของ money bag นะฮะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ money bag อืม พอคุณผู้ชมได้ money bag แล้วนะครับ อย่างต่อไปที่เราต้องหาก็คือ off atom บอกเลยว่าเป็นของที่แบบว่าหลายๆคนกำลังแบบว่าตามหากันมากเลยตอนนี้ สำหรับวิธีการหา off atom นะครับ ก็ผมจะขอไม่สอนในคลิปนี้ แต่ให้คุณผู้ชมไปดูในคลิปนี้ครับ อ่า ในคลิปนี้นะ ผมเคยทำไปแล้วนะครับผม ก็พอคุณผู้ชมนะครับ ได้ off atom มาแล้ว ต่อไปก็เป็นป้ายหยุด วิธีการที่เราจะทำป้ายหยุดนะครับผม ผมก็สอนไปในคลิปนั้นแล้วนะ แต่ว่าผมจะมา อ่า บอกจุดทำแล้วกันนะ จุดทำก็ จุดทำก็จะอยู่บนนี้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับจุดทำป้ายหยุดนะครับผมให้คุณผู้ชมมาตรงนี้เลยนะ ก็กดไปดูมันใช้อะไร มันใช้หนึ่งกระดูกกระดูกหาจากเกาะไหนหาจากเกาะนี้นะครับผม แล้วก็อย่างที่สองครับก็คือ Dragon Head นะครับหัวมังกร ก็หนึ่ง Red Bucket นะ แล้วก็หนึ่ง Mushroom God แล้วก็หนึ่งสตรอเบอรี่ โอ้โหคุณผู้ชมต้องใช้เวลานานขนาดไหนถึงจะได้สตรอเบอรี่มาครบเนี่ย โอเคครับสตรอเบอรี่นะที่เขาบอกว่าใช้หกอันนะให้คุณผู้ชมนะครับมาที่เกาะแรกเลยนะ โอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ผมจำไม่ผิดนะ เอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ ก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะ drop เป็นสตรอเบอรี่นะก็ให้คุณผู้ชมทำการมาตีช้างตรงนี้ได้เลยนะครับผม นะครับมันก็จะเกิดทุกๆสิบนาทีนะซึ่งผม on เซิร์ฟไปแล้วยี่สิบนาทีก็เท่ากับว่ามันเกิดมาแล้วสองรอบนะครับนะ ก็บอกเลยว่าถ้าใช้เจ้า เอ่อกีตาร์นี้ ก็แป๊บเดียวมันตายอ่ะเออแป๊บเดียว โหดูเลือดมัน ไหลเป็นน้ำเลยนะครับผมตีไปตีไปตีไป ก็จะ drop สตรอเบอรี่นะครับผม เอาให้ดูนะ อ่าสตรอเบอรี่นี่ครับหน้าตาของสตรอเบอรี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ พอคุณผู้ชมได้สตรอเบอรี่มาแล้วใช่ไหมครับหกอันนะหามาอกหกอันนะ อย่างต่อไปที่คุณผู้ชมต้องหานะครับคืออะไรวะ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูก่อนลืมลืมลืม โอเคครับผมสำหรับของชิ้นถัดไปนะครับที่ต้องหามา craft เจ้าดาบใหม่นะก็คือนี่ครับกีตาร์ให้คุณผู้ชมมาที่เกาะนี้เลยนะ เกาะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเกาะบันนี่นะเกาะที่เอาไว้ทำของบันนี่นะ อ่ะมาถึงแล้วก็มาตีพวกนี้นะครับก็จะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ drop เป็นกีตาร์นะครับผม ก็พอคุณผู้ชมมีของครบแล้วก็กลับไปที่เกาะเดิมได้เลยนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาที่เกาะนี้เลยนะครับเกาะเดิมเลย แล้วก็ มาที่เจ้า เอ็น พี ซี ตรงนี้เลยนะ เป็นแอดมินนะแต่ว่าใส่ชุดซะน่ารักเชียว เออ อืมก็ทำทำการกดทำมาได้เลยนะครับเตรียมเกมด้วยหนึ่งแสนนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม อ่ะหนึ่งกีตาร์นะแล้วก็หกสตรอเบอรี่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับผมแล้วก็หนึ่งออฟอะตอม อะไรอีกวะ ก็สองป้าย โอเคแล้วก็เตรียมเกมมาหนึ่งแสน กดทำเลยปึ๊บ เอ้า โอ้ขาดหนึ่งสตรอเบอรี่เหรอ อ๋อนี่นี่ผมลืมเอามานี่แบ็คออกมา แล้วก็สตรอเบอรี่อันนับผิดครับขอไป พอของครบแล้วใช่ไหมปึ๊บกดทำเรียบร้อย เพียงเท่านี้ครับ เราก็ได้มาแล้วครับ GuitarEvo นะ แล้วประเด็นคือผมมีอยู่แล้ว แล้วผมจะเอาไปให้ใครดี เก็บก็ไม่ได้ด้วยนะ เออ นี่ ทิ้งนี่แล้วกัน ทิ้งมาเลย ล้อเล่นนะครับ ผมจะเก็บไว้แล้วก็กินให้คุณผู้ชมดูนะครับ กดใช้ไปเลยนะ สมมติได้ไปแล้วกดใช้ไปเลย มันก็จะมาอยู่ในนี้ฮะ หมวดหมู่ซอสตรงนี้นะครับผม GuitarEvo นะครับ ถ้าเราทำการกดใช้ไปได้เลยนะ นี่ครับหน้าตาของมัน ก็ไม่มีอ่า skill ในการตีนะ แต่ว่ามี skill Z ที่โคตรจะโกงเลยนะครับ ดู ดู ตีเป็นวงกว้างแล้วนะ สามารถโดนทั้งหมดนี้ได้นะ ผมมายืนบริเวณตรงนี้ เห็นไหม โดนหมดเลย บอกเลยว่าสายฟาร์ม สาย เอ เอฟ เค เนี่ยไม่ควรพลาดนะดาบนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำดาบถัดไปกันเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวิธีการทำดาบต่อไปนะครับ ก็คือดาบนี่นะครับ ผมเอาให้ดู มันคือดาบ KatanaV สี่ นะ หรือจะเรียกมันเป็นดาบแบบเท่ๆนะ เรียกว่า Dark Katana นะ บอกเลยว่ามันเป็น แอดมินบอกว่ามันเป็น อ่า คาตานะธาตุมืด นี่ดู เป็นการปล่อย อ่า เรียกว่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย drop ด้วย drop ด้วย ปล่อยไปเป็นลูกกลมๆ คล้ายๆหลุมดำนะครับผม ไปแบบนี้เลยนะ damage ก็แรงนะครับ แรงมากๆนะ พอๆกับ อ่า เจ้าแบต วี สาม เลยนะ ตรงนี้นะ ก็สำหรับวิธีการทำนะครับ อันดับแรกเลย ให้คุณผู้ชมนะครับผม มี KatanaV สาม ก่อน มี KatanaV สาม ก่อน KatanaV สาม นะครับผม ก็จะหาจากตรงนี้นะ ก็สิ่งที่ต้องใช้คือเงินหนึ่งล้านห้านะครับ ก็ห้า off frame แล้วก็หนึ่ง ซีเวทนะ ซีเวทหายังไง หาตรงนี้ฮะ คือสาหร่ายนั่นเองนะ หาจากเจ้าปลาตัวนี้มีโอกาส drop สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตีไป พอ drop แล้วใช่ไหมครับ ได้ KatanaV สาม แล้วของต่อไปเราต้องหาก็คือ God Blue ฮะ God Blue หาจากไหน God Blue ก็หาจากเกาะนี้เลยครับผม หาจากเกาะนี้ไปเลยนะ God Blue ก็ทำการตีพวกนี้ไปโอกาสออก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ ผมบอกเลยว่าพอๆกับไอ้ Money Back ของดาบกีตาร์เลยนะ ก็ของชิ้นถัดไปครับก็คือ เรียกว่าเป็นถังสีแดงแล้วกันนะ ถังสีแดงให้คุณผู้ชมตีบอสตัวนี้เหมือนเดิมครับ ตีไปเลย ตีไปให้ได้ off frame นะครับ ที่มีโอกาส drop ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตีให้ได้ off frame ไป ยี่สิบ อันนะ เพื่อเอาไป craft เป็นเจ้านี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปนะ มันคือ Red Bucket นะครับผม นี่เกาะ พี วี พี เกาะ พี วี พี ตรงนี้นะ ให้คุณผู้ชมทำการมาได้เลยนะ อ่ะ พอคุณผู้ชมมาถึงแล้ว คุณผู้ชมมาเจอกับนี่เลย กล่อง craft ของของ Minecraft นะครับ ทำการกด craft ไปเลยครับนี่ใช้สิบ of flame นะใช้สองอันด้วยนะครับผมก็พอคุณผู้ชมครับได้นี้สองอันแล้วอย่างต่อไปที่ต้องหาก็คือ Mushroom God ฮะ Mushroom God หาจากเกาะนี้เลยนะครับผม โอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ผมบอกเลยอย่าไปใกล้ มันตีเราทีเดียวตายนะครับไอตัวนี้ เราก็ทำการตีมันนะครับปึ๊บเอ้า drop เลย นี่นะครับผมก็จะเป็น Mushroom God นะพอคุณผู้ชมได้ของครบแล้วใช่ไหม กลับไปที่เกาะเดิมนะครับผมจะบอกนะว่า เอ็น พี ซี ที่เอาไว้ซื้อดาบเนี่ยอยู่ตรงไหน พอคุณผู้ชมมาถึงแล้วใช่ไหมเห็นบ้านหลังนั้นไหม เป็นบ้านหลังเดียวกันที่ทำดาบซิด วี หนึ่ง นะครับผม วี สอง ยังไม่มีนะตอนนี้ โอเคคุณผู้ชมก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี Ninja ตรงนี้นะครับผมทำการกดซื้อไปได้เลยครับ อ่านี่ดู ใช้เอ่อหนึ่ง Mushroom God หนึ่ง God Blue แล้วก็สอง Bucket แล้วก็หนึ่ง KatanaV สามนะก็อย่างที่ผมสอนไปนะครับ แล้วก็ gem อีกหนึ่งหมื่นนะก็เดี๋ยวเรามาดู skill กันอีกทีนะ skill ของมันบอกเลยว่า โซโกงนะสำหรับผู้เล่นใหม่นี่ผมบอกเลยว่า เอาไปฟาร์มกันได้มันๆเลยเนี่ยดู หืม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเหมือนไม่ได้โดนตัวเดียวนะมันโดนสองตัวเลยนะเมื่อกี้ อืม อืมอือหือโกงมากโกงมาก โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีแต่ของโกงๆนะที่ผมสอนทำไปในวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจที่จะให้ผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ